วันนี้ตรงกับวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ครับ แน่นอนเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะครับ ก็คือวันต่อต้านยาเสพติดโลกครับ ซึ่งถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นวาระสำคัญของชาติเราด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มีคำปราศัยเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยเน้นแนวคิด Stop Drugs Start Power สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดนั่นเองนะคะ
ครับ
โดยท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้กล่าวถึงที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติค่ะ ได้กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายน เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยประเทศไทยก็ได้ร่วมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดกับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อที่จะขจัดยาเสพติดให้หมดไป รวมถึงภัยคุกคามความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงที่สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้ทั่วโลกและในภูมิภาคอาเซียนด้วยนะคะ นอกจากนี้รัฐบาลก็ได้กำหนดให้การป้องกันและปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ ที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน และเห็นผลเป็นรูปธรรม โดยใช้มาตรการทางกฎหมายและกลไก ของส่วนกลางนะคะ ในระดับพื้นที่เพื่อที่จะสกัดกั้นการลักลอบขนยาเสพติดตามแนวชายแดน และปราบปรามเครือข่ายค้ายาเสพติดอย่างเด็ดขาดค่ะ
โดยรัฐบาลครับแก้ปัญหาเรื่องของยาเสพติด โดยใช้ยุทธศาสตร์ Seal Stop Safe ในการแก้ไขปัญหาอย่างเข้มงวด และครบวงจรครับ โดยการปิดล้อมชายแดนใน 52 อำเภอ เพื่อสกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาเสพติด และอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบจุดผ่านแดน ทั้งถาวรและชั่วคราว รวมถึงช่องทางทางธรรมชาติ ส่งผลให้มีการปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง และทำให้ราคายาบ้าในตลาดมืดเพิ่มขึ้น สะท้อนให้เห็นว่ายาเสพติดเข้าถึงได้ยากขึ้นครับ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ รัฐบาลก็ยังได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการฟื้นฟูผู้เสพยา โดยเน้นการบำบัดรักษาและการให้โอกาสในการกลับคืนสู่สังคม พร้อมส่งเสริมการศึกษาเกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดแก่เยาวชน สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชน เพื่อป้องกันการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนอกจากนี้นะคะก็ยังได้อาศัยความร่วมมือจากฝ่ายปกครอง ผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอและผู้ว่าราชการจังหวัด รวมถึงครอบครัวซึ่งถือว่าเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดในสังคม เพื่อเฝ้าระวังดูแลความปลอดภัยของทุกคนด้วย ทั้งนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังได้ขอบคุณทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนไทยที่ร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง เพื่อที่จะให้ลูกหลานของเรารวมไปถึงสังคมไทยนะคะ ปลอดภัยจากยาเสพติด พร้อมกับให้กำลังใจผู้เข้ารับการรักษาบำบัด ให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขในสังคมต่อไป รวมถึงเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ ได้ร่วมกันรวมพลัง เพื่อที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้แนวคิด Stop Drugs Start Power สร้างพลังไทย หยุดภัยยาเสพติดค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้ 26 มิถุนายน 2568 ครับวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับภายใต้แนวความคิด Stop Drugs Start Power สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดร่วมกันครับปกป้องสังคมให้ห่างไกลจากยาเสพติดเพื่อชีวิตที่ดีของลูกหลานคนไทยทุกคนครับ
ใช่ค่ะซึ่งปัญหายาเสพติดนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าไม่ใช่เพียงแค่การแก้ปัญหาในภาคส่วนใดภาคส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ครับ
แต่จะต้องเป็นหลายๆภาคส่วนเนาะที่จะต้องร่วมมือกันนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของประชาชนเองที่เป็นส่วนสำคัญเลยในการช่วยกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ
ใช่แล้ว อย่างที่ทราบกันนะครับถือว่าเป็นภัยคุกคามเรื่องของความสงบเรียบร้อยและก็เป็นการสร้างความเสียหายทั้งในเรื่องของชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นระดับโลกด้วยเป็นปัญหาที่พบมากที่สุดในปัจจุบันนี้แล้วก็สร้างความเสียหายมากๆเลยทีเดียวโดยใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างที่เรียนคุณผู้ชมรวมถึงกลไกในทุกภาคส่วนครับเพื่อเป็นการสกัดกั้นแล้วก็กำจัดยาเสพติดให้หมดไปจากประเทศไทยนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเราทุกคนก็ต้องร่วมมือกันนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดสามารถที่จะแจ้งเบาะแสได้หรือว่าพบเห็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดก็สามารถแจ้งไปได้เลยนะคะที่สายด่วน 1386 สายด่วนของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนั่นเอง
ใช่หรือว่าในแอปพลิเคชันทางรัฐ
ใช่
ก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะให้เราทุกคนครับห่างไกลจากพิษภัยของยาเสพติดอย่างที่บอก Stop Drugs Start Power สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดนั่นเองครับ
ค่ะ